สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับผม ก็คลิปนี้พามาดูเจ้านี่เลยนะครับ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับสิบสองล้อคันนี้สีส้ม มาส่งโดยเจ็ดร้อยให้กันครับบวชอ๋อยกขึ้นสูงเลยวะแหมโอ้สุดยอดนะครับคันนี้ก็ของพี่ชายผมเองนะครับของเฮียสารนะครับพรพิสารเศร้าบวนคุบชีพหน่วยที่สามนะครับก็เอามาส่งโดยพี่ชายครับเสียช่างโจ้นะครับช่างโจ้ไวลิ่งนะครับเป็นพี่ชายที่ดูแลผมตลอดนะครับเป็นคน remap รถให้ทุกคันเลยนะครับและตอนนี้นะครับก็แล้วก็ดูแลในเรื่องเอ่ออ่ารถด้วยให้ด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ชายเป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้ก็เอารถมาส่งนะครับว้าวคือไหลคือไหล <laughs> เสียวรถไหลนะครับก็สุดยอดมากจริงเห็นแบบนี้จะขั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเห็นไปใส่แบบนี้ถ้าขั้นอยู่เอาไว้ถ้าไปเข็นรถนี่แหละนะครับอันนี้ก็พี่ชายดูแลให้เป็นอย่างดีครับผมพามาดูสภาพรถนะครับเบอร์แหงจิ๊บครับไม่ต้องห่วงนะครับสวยงามแน่นอนครับครับรถที่อู่เอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับเราคัดสรรเข้ามาอย่างดีแน่นอนนะครับท่านลูกค้าเชื่อใจไว้ใจได้เลยนะครับว่าท่านซื้อรถที่นี่ได้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนโอ้คุณมีวินดึงไว้อยู่คือดีเออนี่ครับนี่แบบดีเลยนี่แปลงหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพร้อมทำสีสวยงามเลยแล้วก็เดี๋ยวเก็บของแต่งให้อีกนะครับแล้วก็เอาไปทำตกแต่งภายในอีกนะครับก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับรถที่เอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้รถกำลังเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับผมก็กราบขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณ ท่านลูกค้าที่ซื้อรถจากผมเอ็มมอเตอร์สาขามไปนะครับแล้วก็ ท่านลูกค้าที่สอบถามเข้ามา ทุกทุกท่านเลยนะครับเยอะมากๆกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ความรักความเมตตาความไว้วางใจสนใจ นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาก็ดีใจแล้วครับนะครับ สำหรับท่านใดที่ ซื้อรถกับผมก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผม
ตีแต่เบรกไว้ ตีค้างที่เบรกไว้
ก็ เดี๋ยวผมรถลงห่อนเดี๋ยวผมพา เบิ่งสภาพรถ คร่าวๆอีก นะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้รถลงก่อนเราไปเบิ่งรถหลังนั่นแหละ รถหลัง คันนี้ก็เป็น รุ่น ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับยูโรไฟหรือว่า ยูโรห้านะครับ แท้เต็มตัวเก่านอก ทั้งคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้บ่แม่นแต่ ตัวชุดแปลงนานี่แหละครับ <laughs> นะครับ ของแท้ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้กล้าใส่นะครับใส่ใส่ของเทียมไปก่อนห้อง แต่ว่าของแท้ก็มีนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับอยากแปลงหน้าเป็นของแท้ก็สั่งให้ได้นะครับนำเข้ามาให้ได้นะครับ ก็ ขอแค่ บอกนะครับ จัดให้แน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาจักหน่อย ซึม ตึม อ่าดีดีดีมีมันต้องมีอันนี้พอมันต้องมี วินพอ สูสีสูสีโอ้ตอนเราขึ้น ตอนขึ้นนี่ พุ่งเลยใช่ไหมพี่ โอ้เอาดึงวินขึ้นเหมือนเดิมอ๋อ ใช่ใช่
หลายจัดเลย
อ๋อ
ขึ้นไม่ไหวครับ
ครับครับครับ
มันเบาไง
ครับมันขึ้นไม่ไม่น่าจะขึ้นไว้ได้
สี่
ครับ นิดเดียวเสยนิดเดียว ผ่าน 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 ถ้าเป็นสิบล้อก็น่าจะสบายเลยเพราะว่ามันสูงกว่านี้นะครับอันนี้แท่นเตี้ย ติดอันนี้นิดนึงนะครับ เสียว เตี้ยครับนะฮะ คือ สบายใจละลงมาพื้นละ เนี่ยดี สวยเลย อันคันนี้ไม่ผู้เอาเดี๋ยวเอาไปเฮ็ดทั้งสี่แหละครับ ชี้ดีประหยัดน้ำมันครับ จิก้า ออนิวอีซูจิก้า นี่เร่งไว้แล้วเดี๋ยวจะไปแต่งเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้ถ้าเพื่อไว้จะส่งรถส่งล่าลูกค้าทำไว้จะใส่เจ้าของน้ำล่ะ ครับ หรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับจิก้าอีซูจิก้าก็ติดต่อสอบถามได้เป็น แค่นอกทั้งระบบเลยนะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง รถสภาพรถคร่าวๆนะครับ สีก็ ถือว่าพอพอใช้นะครับกับบ่ได้ อันนี้หลายแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับหนึ่ง เดี๋ยวใส่ชุดแต่งให้ลูกพี่อีกนะครับ ขากระจกกระจกเดี๋ยวไปชุบเบิดนะครับ สภาพรถก็นี่ครับ เครื่องเกียร์ แห้งกิ๊บ สวยเลยนะครับเดี๋ยวเช็คคาดให้ เดี๋ยวให้สร้างมันเช็คคาดให้ เอส ซี สวยเลยนะครับผม อันนี้ก็ยิงซ้าย เอส ซี เรียบร้อยนะครับ นะครับคันนี้เป็นสองเพลานะครับถ้าเป็นสิบล้อ อ่าแท้เก่านอกนี่ จะเป็นสองเพลามานะครับนี่สองเพลา นะครับตัวนี้จะเป็นยูโรห้าเนี่ยจะมีแอดบู เอ่อท่อผ้าจะเป็นแบบนี้นะครับผม จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใส่หรอกครับ หรือว่าผู้ใดที่ใส่ก็ได้ นะครับมาจะมีเงินซื้อน้ำยาเติม แต่ยินเราแพงอยู่เรียนเราแพงอยู่นะครับ สวยเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องล่าง ครับก็รวมๆ นะครับสวยงามแน่นอน เดี๋ยวเบิ่งภายในก่อน นี่ เอาให้ พ่อต้นจัดการให้อีกนะครับ ตกแต่งภายในให้สวยงามแน่นอนนะครับผม โอเคครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบพระคุณนี่พี่ชายครับช่างโจ้นะครับสั่งรีแมป เดี๋ยว ผมพาไปเบิ่งเบอร์เพิ่น นะครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันผู้ใดอยาก remap หรือว่าอยาก ซ่อมไว้สายรถอีหยังก็ติดต่อเพิ่นได้ครับนี่ เพิ่นมีรถให้บริการพร้อม รถก็มีขายคือกันครับ นะครับ เพิ่นอยู่กาญจนบุรี ผู้ใดอยู่อยู่ใกล้เพิ่นอยากหรือว่าอยากใช้บริการเพิ่นก็นี่เลยครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า แปดเฮ้เสียตัวหนึ่งเบอร์โทรเสียตัวหนึ่งนี่นี่ เดี๋ยวนะ แมนเบอร์โทรเสียตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว อีหยังนี่โทรมาติดด้วย <laughs> พี่เจ้า เบอร์โทรหายไปตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เก้าเก้าแปดอะไรครับ เก้าเก้าเก้าแปด เก้าเก้าเก้าแปดนะครับศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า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 แปดเก้าอีกตัวหนึ่งก้อนจังสิบแปดนะครับ <laughs> นะครับก็ฝากไว้น้ำแนงกันแล้วกันครับนะครับนี่ รถ บริการ เป็นอย่างดีเลยนะครับ จะ ดูแลให้บ่ต้องไป ขับมาเลยเพิ่นมาเดี๋ยวทำสีเสร็จเดี๋ยวเอาไปส่งผมเอาไปส่งเลยมา ดีครับนะครับก็กลับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับกลับมาแบบยาวๆเลยนะครับลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม